สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ ชัยวิวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็ต้อง ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ก็อาจจะ ผิดใจ คนที่เป็นนายทุนนายจ้างบ้างนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับ <coughs> สังคม นะครับ เป็นสิทธิประโยชน์นะ สำหรับ คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างก็ ถ้าใครที่เข้ามาฟังก็ ถ้าทำอาชีพอิสระอะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้อง รับรู้ไว้นะครับเผื่อ เอ่อ คนที่บ้านนะครับ ลูกหลานญาติพี่น้องเราไป ทำอาชีพนะเป็น รับจ้างนะนะครับ ก็อยากจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์นะครับ สิทธิประโยชน์ของ ลูกจ้างเนาะนะครับ ก็รู้กฎหมายไว้เราจะได้ไม่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับ <coughs> คำว่าลูกจ้างนายจ้างเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น จากการ บอกกล่าวก็ได้นะนะครับบอกว่าฉันจะจ้างคุณอะไรอย่างเงี้ยโดยเป็นคำพูดก็ได้ นะครับ หรือว่าเป็นหนังสือก็ได้นะครับก็เรียกสัญญาว่าจ้างนะ นะครับก็จะมี ข้อตกลงร่วมกันนั่นแหละค่าจ้างเท่าไหร่วันหยุดอะไรยังไงนะครับเขาเรียกสัญญาจ้าง นะครับ ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็จะมีเรื่องฮอตฮิตนะเรื่องของการลา นะครับ สิทธิ์ในการลานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ไอ้ที่ลาฮอตฮิตที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการลาลาป่วยนะครับ กฎหมายเขาก็บอกว่าลาป่วยได้ รับค่าจ้างสูงสุดหนึ่งปีนะครับ ก็สามสิบวัน หลายท่านก็รู้ นะครับเคยได้ยินมาเนาะ ก็ จะมาบอกให้ปฏิบัติให้มันถูกนะครับ การลาป่วยเนี่ยก็ก็ต้องลาจริงๆนะครับก็คือป่วยจริงนั่นแหละ ได้รับค่าจ้างสามสิบวัน นะ หนึ่งปีนะครับ ทีเนี้ย เรื่องของการลาป่วยเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ ใบรับรองแพทย์นะนะนะครับ บางบริษัทก็ นายจ้างก็บอกว่าถ้าลาป่วยปุ๊บต้องไปขอใบรับรองแพทย์มานะ อะไรอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วกฎหมายเขาเขียนว่า ถ้าลากรณีลาป่วยเนี่ยนะครับ สามวันเนี่ยอาจจะแสดงใบรับรองแพทย์นะครับก็คืออาจจะนะ ไม่ใช่ว่าต้อง ต้องเอา นะครับต้องเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือข้อกฎหมาย นะครับ แต่การป่วยเนี่ยนายจ้างไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ นะครับ ลูกจ้างโทรไปลาป่วยบอกว่าป่วยไม่ได้นะอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันไม่ได้นะครับไม่ใช่ นะครับ ป่วยถ้าเขาโทรไปลาก็ต้องให้เขาลาป่วยนะครับ แต่ว่ามันจะป่วยจริงหรือป่วยปลอมเนี่ย นะ นายจ้างก็ต้องไปตรวจสอบดูเอง ได้อย่างบางคนก็ในกรณีลาป่วยนะครับ แต่ไปเห็นโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะ โน่นไปอยู่งานแต่งงานบวชอะไรก็ไม่รู้นะนั่งกินเหล้าเมาแออย่างนั้นนะ อย่างนั้นนะผิดนะครับเขาเรียกป่วยเท็จ นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะ ไล่ออกได้ นะครับ เขาเรียกว่า ลาอันเป็นเท็จนะ แสดงว่ามีความผิดนะครับ เรื่องของการลามันมีหลายประเภทนะเนาะนะครับลาพักร้อนอย่างเงี้ย นะครับลาพักร้อนกฎหมายก็จะเขียนว่าหนึ่งปีนายจ้าง กำหนดให้ลูกจ้างนะครับ ลาป่วยเอ้ยลา พักร้อนได้กี่วันอ่ะหกวัน นะครับ ถ้าในกรณีนายจ้างไม่จัดให้เนี่ย ภายในหก หกวันเนี่ยไม่ได้ลาเลยนะลาพักร้อนอ่ะหนึ่งปีเนี่ย นะครับ นายจ้างจะต้องจ่ายเป็นเงินหรือว่าสะสม ให้ลูกจ้างสะสมได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อกฎหมาย นะ อย่างสิทธิการลาอย่างอื่นนะครับหรือว่าลา ลากิจอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะต้องลาล่วงหน้านะนะครับหรือว่าลาพักร้อนเนี่ย ต้องลาล่วงหน้านะครับนายจ้างอนุญาตก่อนค่อยลาได้นะครับ ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ถ้าไปลาก็ มันก็จะเป็นการ ขาดงานนะครับหรือว่าละทิ้งหน้าที่ นะครับ อาจจะ ถูกนายจ้างเล่นงานได้ นะครับ อาจจะออกใบเตือนนะหรือว่าการเตือนก็ก็แล้วแต่บริษัทจะกำหนดขึ้นมานะ บางทีก็เตือนเป็น วาจาแต่บันทึกไว้นะครับหรือว่าเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร อะไรอย่างเงี้ย เผื่อวันข้างหน้าเนาะ นะครับถ้าผิดซ้ำคำเตือน นะกฎหมายเขาก็ให้เลิกจ้าง นะ อันนี้ผมพูด ให้ คนที่ไปทำงานเป็นลูกจ้างนะครับ รับรู้ด้วยนายจ้างก็รับรู้ด้วยนะครับ ก็อย่าไปละเมิดกันนะครับก็อย่าไปทำผิดกฎหมายว่าง่ายๆนะครับ มันถึงจะ อยู่กันโดย สันติสุขเนาะ นะครับ มีหลายอย่างนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของการลาก็ดี นะครับ เรื่องของ แรงงานเด็กก็ดีนะครับหรือว่าคนท้อง นะครับมีสิทธิ์ที่จะลางาน กี่วันนะลาคลอด ต้องแจ้งเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูว่าการลาคลอดเนี่ยมันลาได้ ตอนนี้มันเก้าสิบวันนะเนาะ นะครับ แล้วก็ เมื่อคลอดไปแล้วจะต้องได้รับเงินของประกันสังคมเท่าไหร่เราไปเดินเรื่องที่ประกันสังคมเขาก็จะ เจ้าที่เขาก็จะ ดำเนินการให้เราเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ากรณีลาคลอด เขาจ่ายกี่เดือน นะครับ ของเก่ามันจ่าย สี่สิบห้าวันนะเนาะ นะครับก็คือค่าจ้างเราเท่าไหร่ก็คูณเข้าไป อะไรประมาณนี้ นะครับส่วนเรื่องอื่นนะครับสิทธิประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เลิกจ้าง นะครับ คนที่จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย กรณีเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้อง ได้รับเท่าไหร่เนาะ นะครับ อย่างกรณี เลิกจ้างเนี่ยถ้าขั้น พื้นฐานก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ถ้าเราทำงานมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ก็คือสี่เดือนนั่นแหละ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ผิดนะ นะครับ การผิด กฎหมายเนี่ยนะครับผิดกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หลายข้อนะ นะครับ ที่นายจ้างอาจจะเลิกจ้างเราได้นะครับ ถ้าพูดไปแล้วนะครับ เรื่องนี้มันยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ เป็นสเต็ปไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะฮะ เดี๋ยวรอให้ผม สามารถถ่ายทอดสดไลฟ์สดของ YouTube ได้ก่อนตอนนี้ก็ ยังไม่ นะครับทาง YouTube ยังไม่ อนุญาตนะยังไม่มีคุณสมบัติแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมาก สวัสดีครับ